ครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับโอ้วันนี้ฝนตกนะครับ ฝนพรำทั้งคืนเลย
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ขึ้นไปเนาะ
บรรยากาศ เช้านี้พี่น้อง พระพิรุณโปรยปลายมาตั้งแต่ ประมาณสี่ทุ่ม พอลงจากไลฟ์เสร็จที่นี่โอ้พี่น้องฝนมาหนักเลยนะ หนักถึงมาประมาณ <coughs> เที่ยงคืนตีหนึ่งก็ยังไม่หยุดนะพี่น้อง ยังฝนให้น้ำมา นี่น้ำฝนธรรมชาตินะไม่ใช่น้ำคลองมาโอ้ น้ำไหลแรงเลยนะครับ ก็ทำให้ ชุ่มชื่น <laughs> กล้องจะเปียกว่านะฝนฝนหยุดตกนะฮะแต่ก็ตกพรำๆอยู่ อ่า ยังฝนให้ น้ำเข้านาได้พี่น้องมีน้ำเข้านาแล้ว โดยที่เฉพาะนานาแปลงนี้นะพิเศษหน่อย น้ำสามารถเข้านาได้แล้วนะครับเพราะว่าน้ำคลองดันจากทางนี้ไป แล้วก็ทำให้ สามารถไหล <coughs> พอดีเลยนะฮะไหลเข้านาพอดีไม่ต้องสูบน้ำแต่แปลงนู้นนะ แปลงนู้นไม่แน่ใจว่าเจ้าของเขาสูบเข้าหรือเปล่านะฮะ แต่ไม่ได้ไม่ไม่ได้สูบเข้านะฮะ น้ำธรรมชาติน้ำฝนฮะไม่ใช่น้ำคลอง อ่าเขาปล่อยมาเนี่ย ไหลมารวมกันจาก อ่าฝนที่ตกมาแล้วก็ ชะออกจากท้องไร่ท้องนามานะก็ยังฝนให้อ่ามีน้ำประมาณนี้พี่น้องก็ถือว่าพอสมควร อ่าถ้าน้ำไหลลงอ่างเยอะ เดี๋ยวเขาก็ต้องระบาย ระบายมาขึ้นมาอีกประมาณสักครึ่งเม็ดพี่น้องครึ่งเม็ดหรือเกือบเม็ดเนี่ย น้ำก็จะทะลักแน่ๆนะฮะปีนี้ถ้ามาแต่ก็ ขอให้มาเยอะๆนะฮะเพราะว่า ความจุของอ่างเขาสามารถกัก ได้เพิ่มขึ้นกว่าทุกปีเพราะว่าเขาลอกออกมาได้เยอะเลยนะครับ สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้เต่าทองชาแนลก็พาพี่น้องชมบรรยากาศ แต่เพียงเท่านี้นะครับ โอ้ ดินสุด อย่าลืมนะครับได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์อนุโมทนาสาธุ บุญกับเต่าทองชาแนลด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ